ตอนที่ สองร้อยแปดสิบห้า ชื่อตอนว่าศัตรูที่ไม่สามารถเอาชนะได้ ขณะที่ฮั่นหลางและเนปจูนมองหน้ากันและกัน พวกเขาเข้าใจดีว่าการต่อสู้ในครั้งนี้ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ เนื่องจากพวกเขาต่างก็เป็นนักรบปีศาจ ธรรมชาติของปีศาจเหล่านี้จะไม่ยอมแพ้ต่อผู้อื่น เนปจูนทำการโจมตีฮั่นหลางราวกับคนบ้า เช่นเดียวกับฮั่นหลางที่ทำเช่นเดียวกัน ในรัศมี สิบ กิโลเมตร มันควรจะเป็นช่วงเขตแดนสิ้นสลาย แต่มันกลับไม่ส่งผลใดๆต่อเนปจูนแม้แต่น้อย เขาคำรามเสียงดังขึ้นเรื่อยๆ เมื่อต้องเผชิญหน้ากับสถานการณ์เช่นนี้ ฮั่นหลางเริ่มเข้าใจการกลายพันธุ์ของ ดี เอ็น เอ ที่ได้เปลี่ยนเนปจูนจากสายพันธุ์ภาพลวงตาไปเป็นเอสเปอร์ที่มีพลังแข็งแกร่งอย่างหมดจด ในการต่อสู้ครั้งก่อน เขายังใช้พลังที่แท้จริงเพื่อเอาชนะ แม้แต่สาวกมือที่น่ากลัว ก็ยังไม่ใช่ฝ่ายตรงข้ามของเนปจูน ไม่สำคัญว่าพลังสูญสิ้นจะมีพลังมากแค่ไหน แต่มันไม่ส่งผลกระทบต่อนักสู้ที่มีความแข็งแกร่งเช่นนี้ เนื่องจากความแข็งแกร่งไม่เคยเป็นพลังพิเศษใดๆ แต่พวกมันเป็นเพียงแค่พลังของกายภาพ ในแง่ของความหนาแน่นของกล้ามเนื้อ และความแข็งแกร่งของร่างกาย ฮั่นหลางได้หยุดเขตแดนสิ้นสลายของเขา มันเป็นการต่อสู้ด้วยความแข็งแกร่งอย่างแท้จริง ฮั่นหลางพลันหมุนตัวออกไป พร้อมกับหนวดดาวมฤตยูที่อยู่ในมือของเขา ดาบสามเหลี่ยมขอบคมที่ดูแปลกตานี้ เป็นเหมือนแสงไฟที่แผ่กระจายออกไป เส้นทางปีศาจ ประกายแสงจากดาบแผ่ออกไปในช่องว่าง ดาบปกคลุมไปด้วยเมฆหนาทึบ พร้อมกับหมอกมืดอันมหัศจรรย์นี้ ได้ล้อมรอบและห่อหุ้มฮั่นหลางเอาไว้ ครู่ต่อมา หนวดดำมฤตยูของฮั่นหลาง และมนุษย์หลอมของเนปจูน ได้ปะทะเข้าใส่กัน ถึงแม้ว่าทั้งสองจะมีร่างกายที่แข็งแกร่ง แต่ร่างกายของพวกเขาก็ถูกผลักกระเด็นถอยออกไป และหากตัดสินจากระยะทางที่ถอยออกไป ดูเหมือนว่าฮั่นหลางจะเสียเปรียบ และได้รับความเสียหายค่อนข้างมาก ดวงตาของฮั่นหลางเริ่มหรี่ลง เพราะเขารู้สึกเจ็บที่หน้าอกของเขา เนปจูนที่บ้าคลั่ง ไม่สนใจว่ามนุษย์หลอมของเขา หรือสมองแห่งความมืดที่เขามีอยู่ จะแข็งแกร่งพอหรือไม่ เขาเพียงใช้มันโจมตีออกไป แต่มันสำคัญกับฮั่นหลางมาก สมองแห่งความมืดเป็นสิ่งที่มีค่า เพราะเขาสามารถนำมาใช้เพิ่มพลังแห่งความมืดของเขาได้ ถ้าเขาสามารถได้รับผลึกนี้มา พลังความมืดของเขาก็จะเพิ่มขึ้น และทำให้เขาแข็งแกร่งมาก และเขาจะกลายเป็นเอสเปอร์ปีศาจที่ยากจะอธิบายได้ ผลึกมืดยังสามารถส่งเสริมฮั่นหลางได้ ด้วยความช่วยเหลือของมัน ฮั่นหลางอาจจะกลายเป็นขุนศึก ขุนศึก เมื่อฮั่นหลางกลายเป็นขุนศึก เขาสามารถสร้างเขตแดนสิ้นสลาย ซึ่งอาจจะมีรัศมีถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ภายใต้พื้นที่ของมัน เขาสามารถลิบเลือนพลังพิเศษได้ทั้งหมด ขอบเขตของความมืดไม่มีจำกัด มันเป็นพลังที่น่ากลัว ไม่เคยมีประวัติที่เอเปอร์สายพันธุ์พลังสูญสิ้น สามารถทะลวงผ่านระดับขุนศึก และฮั่นหลางก็จะกลายเป็นคนแรก เมื่อทัศนคติเช่นนี้ มันไม่มีประโยชน์อะไรที่จะใช้ต่อสู้ แม้ว่าฮั่นหลางจะรู้สึกกังวล แต่ความสามารถของปีศาจจะไม่เติมเต็ม เขาไม่เต็มใจที่จะใช้หนวดดาวมฤตยูปะทะกับมนุษย์หลอมของเนปจูน ในการทำเช่นนี้มีโอกาสที่จะทำลายสมองแห่งความมืด และมันจะน่าปวดหัวอย่างมาก ถ้าสมองแห่งความมืดถูกทำลาย จะทำอย่างไรต่อไป แน่นอนว่าแนวทางที่ชัดเจนที่สุด คือการใช้วิธีคิดที่แตกต่างออกไป และเริ่มต้นใหม่ ใช้เทคนิคการรวมตัวกันของฮั่นหลางที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุด เพลิงบิน ฮั่นหลางได้เผยให้เห็นว่ามีแมลงที่สามารถระเบิดได้ ซึ่งนำไปสู่การโจมตีพร้อมกับปีศาจกรงเล็บและสัตว์อื่นๆ ในความเป็นจริง แมลงเพลิงบินเหล่านี้อ่อนแอกว่าแมลงสายฟ้าเพลิง แต่ฮั่นหลางไม่มีทางเลือกอื่น ไม่ว่าจะเป็นสายฟ้าเพลิง หรือเถาราชาสวรรค์ สิ่งเหล่านี้ล้วนได้มาจากอาณาจักรที่ถูกลืมที่อยู่ห่างไกล และมันถูกสร้างขึ้นมาจากผู้เชี่ยวชาญด้านแมลง และผู้เชี่ยวชาญด้านพืช ฮั่นหลางไม่ได้พบกับผู้สร้างสายฟ้าเพลิงและเถาราชาสวรรค์ แต่อาจารย์ทั้งสามคนของเขาเป็นคนช่วยฮั่นหลางในการจัดเตรียมอาวุธที่ยอดเยี่ยมเหล่านี้ และตอนนี้ฮั่นหลางได้ใช้พวกมันไปทั้งหมดแล้ว ทั้งสายฟ้าเพลิงและเถาราชาสวรรค์ และอาวุธล็อตใหม่ของเขาก็ยังมาไม่ถึง เช่นนี้เขาจึงมีแมลงเพลิงบินอีกไม่เท่าไหร่ เช่นเดียวกับเถาราชาสวรรค์ พืชอาวุธชนิดนี้ฮั่นหลางไม่เหลือมันแม้แต่เมล็ดเดียว สงครามเริ่มต่อสู้กันอย่างหนักหน่วง เมื่อไฟลุกโชนขึ้น ภูตกรงเล็บและตัวอื่น ทั้งหมดต่างก็ทำการโจมตีออกไปข้างหน้า ทำหน้าที่เป็นตัวรบกวนอย่างต่อเนื่อง ในทางทฤษฎีนี้มันยิ่งกว่าความดุร้าย แต่เนปจูนพึ่งพาการตัดสินใจด้วยความรวดเร็ว ในการตอบสนองที่เหนือกว่ามนุษย์ของพวกเขา และยังสามารถบล็อกความพยายามร่วมกันของฮั่นหลางได้ กรงเล็บของปีศาจกรงเล็บที่เห็นได้ด้วยตาเปล่า ราวกับว่าพวกมันกำลังเจาะทะลวงร่างกายของเนปจูน จู่ๆเงาร่างของเนปจูนก็พุ่งออกไป พร้อมด้วยมือที่สะบัดออกไปในทันที เพื่อปัดกรงเล็บของปีศาจกรงเล็บออกไปให้พ้นทาง จากนั้นก็มีฝูงของแมงมุมแสงดาวที่หนาแน่น แมงมุมเหล่านี้ล้วนแต่เปิดปากของพวกมันออก ก่อนจะยิงใยแมงมุมไปที่เนปจูน เพื่อจับเนปจูนเอาไว้ ในขณะที่เขาถูกปิดกั้นทีละหนึ่งทาง เขาก็ได้ส่งลูกเตะออกไป สิ่งเหล่านี้เป็นปฏิกิริยาที่น่ากลัวมาก ความเร็วที่คนปกติไม่สามารถเข้าใจได้ เนปจูนในปัจจุบันนี้สามารถอธิบายได้สามคำ รวดเร็ว แม่นยำ โหดเหี้ยม พระเจ้า ราชาธรรมดาได้กลายเป็นนักสู้เพื่อชัยชนะ มีเพียงไม่กี่คนที่สามารถกลายเป็นขุนศึกได้ด้วยการใช้พลังเพียงลำพัง แม้ว่าเขาจะเข้าถึงดินแดนขุนศึกโดยไม่ต้องสงสัย พวกเขาย่อมต้องแข็งแกร่งที่สุดในบรรดาพวกเขาทั้งหมดอยู่แล้ว เหตุผลย่อมเป็นเพราะพลังความแข็งแกร่งที่แท้จริง เมื่อถึงระดับหนึ่ง พลังจะเติบโตขึ้นอย่างมาก ศัตรูที่ทรงพลังที่สามารถชกออกไปได้ หนึ่งพัน ครั้งต่อวินาที และเปลี่ยนย่างก้าวของเขา หนึ่งพัน ก้าวในหนึ่งวินาที และมันก็ไม่ทิ้งโอกาสของชัยชนะไว้ให้กับพวกเขา เมื่อมองไปที่เนปจูน ความกล้าหาญในการต่อสู้ของเขา แข็งแกร่งกว่าขุนศึกและกำลังมากขึ้น มันเป็นเหมือนกับปีศาจ สัตว์ร้ายที่สวมอยู่ในรูปลักษณ์ของมนุษย์ และใช้สัญชาตญาณของสัตว์ เขาอยู่เหนือกว่าฮั่นหลางและกองทัพสัตว์พันธุกรรมของเขา การจับคู่ต่อสู้ดำเนินต่อไปอย่างเรื่อยๆ เนปจูนได้อาศัยสัญชาตญาณของเขาและตอบกลับไปอย่างอดทน ไม่ว่าสถานการณ์จะวุ่นวายอย่างไร มันย่อมถึงการสิ้นสุดของการโจมตีที่มากมายเหล่านี้ บุ่ม การต่อสู้รอบแรกของฮั่นหลาง เนปจูนได้ข้อสรุป ร่างกายของเนปจูนมีไอน้ำสีขาวระเหยออกมา เนื่องจากการเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วมากเกินไป ทำให้เกิดการระเหยของโมเลกุลน้ำที่อยู่ในอากาศรอบตัวของเขา ฮั่นหลางและกองทัพสัตว์พันธุกรรมของเขาถูกกดดันให้ล้อมรอบอยู่ภายนอก แม้ว่าพวกเขาจะมีข้อได้เปรียบในเรื่องของจำนวน แต่ก็เห็นได้ชัดว่าข้อได้เปรียบและเรื่องของจำนวนนั้นไม่สามารถชนะคู่ต่อสู้ที่เป็นเหมือนกับพระเจ้าเช่นนี้ได้ ฝูงแมงมุมแสงดาวตาเดียว ร่างของพวกมันถูกเจาะทะลวง ตายเกลื่อนไปทั่วพื้นดินสีดำ นี่เป็นครั้งแรกที่แมงมุมแสงดาวเจ็ดตาสองตัว ผลิตอาวุธแมงมุมได้ช้ากว่าการทำลายล้างของศัตรู นอกจากนี้แมงมุมแสงดาวเจ็ดตาเหล่านี้ยังไม่ตายอย่างไร้เหตุผลโดยแลกชีวิตของพวกมันเพื่อความปลอดภัยของฮั่นหลาง หากปีศาจกรงเล็บ พวกมันก็ไม่ได้มีข้อได้เปรียบในด้านความแข็งแกร่ง ขณะที่คนที่อาจจะอ่อนแอลงก็คงจะเป็นพวกเขา จิ้งจอกเงินกระโดดลงไปในพงหญ้าอย่างบ้าคลั่ง ความเจ็บปวดจนแทบจะทนไม่ได้ ไหล่ซ้ายของมันโดนเนปจูนโจมตี กรงเล็บเล็กๆของมันก็หักไปแล้ว จนไม่สามารถรองรับน้ำหนักของตัวมันได้ พูดกรงเล็บ ปีศาจกรงเล็บ สัตว์สองตัวนี้ก็ไม่ได้อยู่ในสภาพที่ดีไปกว่ากันสักเท่าไหร่ พวกมันหนังเหนียว และก็จะไม่หนีไปเพียงเพราะความเจ็บปวด ในความเป็นจริง พวกมันล้วนแต่ได้รับบาดเจ็บหนักเช่นเดียวกัน การได้รับผลกระทบดังกล่าว ลักษณะนิสัยปีศาจของฮั่นหลางผ่านลดลงไปมากกว่าครึ่ง โดยไม่มีใครสมัครใจที่จะเริ่มคิดถึงสงครามในครั้งนี้ และจากมุมมองของมนุษย์ ตรรกะเริ่มกลับมาหาเขา เห็นได้ชัดว่าเนปจูนในปัจจุบันไม่ได้ใช้พลังพิเศษ ภาพลวงตาของเขาไม่ได้เป็นภัยคุกคามใดๆ แต่ภัยคุกคามเดียวนั่นก็คือ ร่างกายที่เป็นดั่งเครื่องจักรสังหารของเขา ฮั่นหลางไม่สามารถเทียบกับความสมบูรณ์แบบเช่นนี้ได้ ไม่ว่าทิศทางการโจมตีจะมาจากไหน ไม่ว่าจะด้วยวิธีการโจมตีแบบใด หรือว่าระดับความรุนแรงมากขนาดไหน เนปจูนก็ยังสามารถหลับได้ และตอบโต้กลับไปได้อย่างรวดเร็วราวกับสายฟ้า มันเหมือนกับว่าฮั่นหลางกำลังต่อสู้กับปีศาจที่แข็งแกร่งและรวดเร็วที่สุด และด้วยสติปัญญาของปีศาจนี้ก็เป็นชั้นสูงสุด แม้ว่าอัตราต่อรองของเขาจะด้อยกว่า เขาก็ยังไม่ก้าวออกไปจากรูปแบบของการโจมตีนี้ ความสามารถในการรับรู้ของเขาทำให้เขาสามารถทำการวิเคราะห์ได้อย่างแม่นยำและรวดเร็วที่สุด ภูมิปัญญานี้เป็นของเนปจูนงั้นหรือ ไม่ ฮั่นหลางส่ายหน้า เนปจูนเป็นเหมือนกับสัตว์ป่า ดวงตาของเขาเต็มด้วยความตั้งใจแห่งการฆ่า ถ้าเป็นเช่นนั้นแล้ว ความสามารถในการปรับตัว และความสามารถในการรับรู้ ความสามารถนี้ก็น่าจะมาจากสมองแห่งความมืดกันหรือ เนปจูนไม่ได้ฉุกคิดว่าผลึกแห่งความมืดนั้นกำลังคิดแทนเขาทุกอย่าง นักรบที่มีอำนาจยิ่งใหญ่ พร้อมด้วยสมองแห่งความมืดที่มีความว่องไวมากกว่าซูเปอร์คอมพิวเตอร์มารวมตัวกัน มันเป็นความคิดแบบใดกัน ขณะที่เนปจูนทำการปัดป้องกันโจมตีของดาบสามเหลี่ยมของฮั่นหลาง เขาก็ได้ตอบโต้กลับไปในทันที เขากำลังกดดันทำให้ฮั่นหลางจนมุม ต่อสู้กับการโจมตีของเขา ฮั่นหลางเติบโตขึ้นมาและเรียนรู้ทักษะต้องห้ามของปีศาจ ในใจของเขาคำว่าหนีไม่เคยมีอยู่ในความคิด บุ้ม เลวร้ายมาก เมื่อถึงเวลาที่ฮั่นหลางตระหนักว่าเขาควรจะทำอย่างไร เขากลับถูกส่งบินออกไป หลังจากที่เขาได้รับพลังทำลายล้างจากเนปจูน นี่เป็นครั้งแรกที่ฮั่นหลางสูญเสียทักษะการต่อสู้ และตอนนี้ช่วงเวลาสั้นๆ เนปจูนได้ทำลายสไตล์การต่อสู้ของฮั่นหลาง และเส้นทางแห่งความว่างเปล่า พอหลังจากเนปจูนได้รับพลังสมองแห่งความมืด การเคลื่อนไหวของเขาก็รวดเร็วกว่าฮั่นหลางอย่างน่าประหลาดใจ ทันใดนั้นฮั่นหลางก็ได้กากเลือดสดๆออกมา หน้าอกของเขาดูเจ็บปวด ราวกับว่ามีใครบางคนกำลังทุบเขาด้วยพลังทั้งหมดของเขา ขโมยอำนาจของคนอื่น บังคับให้ผู้อื่นสู้กับเขา และใช้เวทมนต์และทักษะการต่อสู้อันยิ่งใหญ่ของเขา เพื่อทำลายศัตรูที่แข็งแกร่งมากกว่า นี่เป็นวิธีการต่อสู้ของฮั่นหลาง และเขาก็ได้ถูกปราบปรามด้วยเทคนิคเดียวกัน และถูกส่งปลิวออกไป ภูตกรงเล็บ ปีศาจกรงเล็บ จิ้งจอกเงิน พวกมันทั้งหมดอยู่ในอาการที่ตื่นตระหนก มันไม่ใช่ว่าพวกเขาไม่เคยเห็นฝ่ายตรงข้ามที่แข็งแกร่ง แต่ก็เป็นเพียงที่พวกเขาไม่เคยเผชิญหน้ากับฝ่ายตรงข้าม ที่สามารถจัดการพัดฮั่นหลางให้กระเด็นออกไปด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว จิ้งจอกเงินพันลากกรงเล็บที่หักของมัน แล้วเดินไปหาฮั่นหลาง แต่ก็หยุดลงเมื่อมือของเขายกขึ้น มันเป็นมือของฮั่นหลาง ข้ายังไม่ตาย ฮั่นหลางได้พูดออกมาในขณะที่เลือดของเขากบปาก เขาพลันลุกขึ้นยืน ดวงตาของเขายังสดใส จิตใจของเขาเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ดูเหมือนว่าผลกระทบนั้นจะนำพลังใหม่ๆมาจากส่วนลึกของหัวใจของฮั่นหลาง ฮั่นหลางที่คลั่งไคล้ ฮั่นหลางที่น่ากลัว ฮั่นหลางที่ส่อเสียด ฮั่นหลางที่ใช้การรวมกันของการโจมตี เพื่อจัดการกับศัตรูของเขา ในหลายปีที่ผ่านมา ฮั่นหลางได้รับรางวัลมามากมาย และได้เรียนรู้วิธีการต่างๆมากมาย เขารักการทรมานศัตรูของเขาในรูปแบบต่างๆ ฮั่นหลางไม่ได้เป็นแบบนี้ในตอนแรก เขาเติบโตขึ้นเรื่อยๆ เปลี่ยนไป แต่บางสิ่งบางอย่างไม่มีวันเปลี่ยน ในท้ายที่สุดฮั่นหลางก็ยังคงเป็นฮั่นหลางคนเดิม ไม่เต็มใจที่จะยอมพ่ายแพ้จากศัตรูที่แข็งแกร่งมากกว่าที่เขาเป็นอยู่